สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม วันนี้นะครับก็ FC จะไม่ค่อยเห็นผมนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ พอดีวันนี้ไปธุระมานะ FC นะครับไปธุระกันเพิ่งกลับมานะครับ ก็กลับมาถึงก็นี่ครับเอ็มเดอร์เขาหุงข้าวนะฮะหุงข้าว อันนี้เป็นข้าวสารนะครับ เมนูวันนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ FC นี่ครับปลา ทอดนะครับปลานิลทอดนะครับ นี่ปลานิลทอดแล้วก็มี อะไรนะเนื้อทอดเหรอครับ ใช่ไหมเอ็มเดอร์ เนื้อทอดนะครับ
อืม
เอ็มเดอร์ก็หุงข้าวนะครับ ใส่น้ำไปหรือยังครับ
ใช่แล้ว
เท่าไหร่น้ำ
ก็ข้อนิ้วหนึ่ง
โอเคตอนนี้คือเดี๋ยวรอข้าวสุกเนาะ นะครับเพราะว่ากับข้าวนะครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งกินเงาะพางๆไปก่อนนะครับมีเงาะมีแตงไทยนะครับนี่ นะครับผลไม้นะครับก็มีเท่านี้
น้องแตงไทยไม่กินหรอกวันนี้เดี๋ยวเอาเก็บก่อน
นะครับ นะแตงไทยเก็บก่อนก็ได้
เก็บก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเยอะไป
อ๋อ
อืม กินไหม
ยังครับผมกินน้ำแดงเนี่ยมีน้ำแดงอยู่ กินน้ำแดงครับ ตัวนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับ FC ครับหายไปธุระมาทั้งวันเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่มีเวลาว่างที่จะถ่ายคลิปนะครับนอกจากไปธุระจริงๆนะครับเพิ่งจะเดินทางมาถึง
ไม่บอก FC ว่าไปเอาของมา
นะครับ ครับก็ไปเอาของมานะครับก็มาถึงบ้านกกอกแล้วนะ
ไปเอาไก่ อยู่คนละจังหวัด
ครับผมอยู่คนละจังหวัดนะครับ ก็เราไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับวันนี้ เหตุการณ์ฝนตกหนักนะครับระหว่างไปเนี่ย ก็ค่อนข้างลำบากนะ FC นะไปถึงโหฝนตกหนักเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ FC นี่กกอกนะยามค่ำคืนนะครับ มืดมิดเนาะมืดมิดก็มีไฟตรงบ้านยายอุ่นเนาะ นะครับมีไฟอันนี้อยู่ดวงหนึ่งก็ยังดีหน่อยเนาะ ถ้าไม่มีไฟตรงนี้นะคืนเนี่ยบอกเลยว่ามืด นะครับมืด ก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำนะ FC นะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับ ตอนนี้โล่งๆไปแล้วนะครับ ก็คือ โต๊ะหินอ่อนสีชมพูเอาไปไว้ที่นนหอมแล้วนะครับ จะมีรถผ่าน ก็เดี๋ยวทยอยเอาไปนะ FC นะครับ เนี่ย จริงๆเอาไปวันละอันสองอันก็หมดนะ แต่ว่าผมว่าเอาทีเดียวหมดเลยก็ดีนะ ครับ เอาแบบทีเดียวหมดเลยดีกว่านะ ไม่ต้อง ทยอยนะครับ
แมงกะบี้
ครับ ว่าไงครับ
เงาะ
ว่า ไงเอ่ย
เงาะนี่กินไหม
กินอะไร
ยังไง
คืออะไรครับ
เงาะกินไหม
กิน
ถ้าไม่กินจะเก็บเข้าตู้เย็น
กินสิครับยังมึงแค่ลูกเดียวอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นซิงค์นะฮะ FC มันมืดนะ ก็พรุ่งนี้นะครับ FC ก็จะมีคลิป นะครับ ออกมา FC ได้ดูกันเยอะๆหน่อย นะครับ วันนี้อาจจะ เงียบๆเพราะว่าไปธุระ นะครับ แล้วก็ระหว่างเดินทางก็ฝน ตกหนัก โอ้โห วันนี้ฝนตกครึ่งวัน FC นะครับ คือไปถึงช่วงบ่ายก็โหเจอฝนเลยอะนะครับ ช่วงประมาณสายๆเที่ยงๆยังไม่มีนะ ไปถึงนู่นเวลาบ่ายโมงโอ้โหฝนมาเต็มเลยครับ FC กว่าจะงบก็ได้นู่นนะบ่ายสามนู่นนะเดินทางกลับ4 โมง นะครับ ก็มาถึงที่นี่ก็มืดนะครับ อันนี้ก็มีไฟห้องน้ำ FC นะครับ ได้ไฟห้องน้ำนะมีแสงสว่างนะครับ ได้ยินเสียง จิ้งหรีดร้องปะ มีจิ้งหรีดร้องนะ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนะครับ ก็ ทำคลิปนะครับ ออกมาให้ FC ได้หายคิดถึงกัน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อนะ วันนี้ อย่างที่บอกเราติดธุระนะครับไปข้างในดีกว่า เดี๋ยวรอข้าวสุกนะครับ ข้าวสุกยังครับผม
อ้าวเพิ่งหุง
ฮะ
เพิ่งหุง
เครื่องหุง FC เครื่องหุง โหยังเลยอ่ะ กี่นาทีครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะ
อืม
ครับ อันนี้ นี่ครับ FC เดี๋ยวรอข้าว
เนื้อทอดปลาทอด
ทอดปลาทอด ก็เดี๋ยวเราจะรอข้าวสุกนะครับ ระหว่างนี้นี่ครับ FC มากินเงาะด้วยกันนะครับ เงาะครับผมเงาะเงาะเงาะ อ้าว FC ครับมากินเงาะด้วยกันครับระหว่างรอ ข้าวสุกนะครับ ระหว่างรอข้าวสุกกินเงาะกัน เงาะลูกไม่ใหญ่ครับ <laughs> ลูกนิดเดียว นะครับเงาะลูกไม่ใหญ่นะครับ ไอ้ลูกนี้โอเคหน่อย ไอ้ลูกซ้ายมือลูกนิดเดียวลูกขวาเนี่ยโอเคหน่อย กินลูกเล็กก่อน ก็โอเคนะ FC นะครับก็หวานอยู่ ส่วนในถุงนี้อะไรนะครับเนี่ยครับแครอทนะครับ อันนี้ผมจะกินแครอทกินเปล่าๆนี่แหละแต่ต้องปอกก่อนนะ ครับนี่แครอท ก็ไม่แพงนะ FC นะ มันเหมือนหัวไชเท้านะครับ แต่จริงแล้วมันคือแครอทนะครับสีส้มนะ ครับ ผมก็ลองกินเล่นดูมันก็ก็อร่อยดีนะ <laughs> FC นะครับผมชอบกินสดๆนะไม่รู้ FC จริงแครอทมันก็ทำอาหารได้หลายอย่างนะครับนะแล้วแต่เลยผัด มักจะผัดเนาะ ตัวนี้นะครับปลาร้าบอง ลองเปิดสิ ได้อยู่ นะครับอันนี้คือปลาร้าบอง FC นะครับเดี๋ยวรอให้ข้าวดีดก่อนนะครับ ก็จะมีเมนู ปลานิลทอดนะครับแล้วก็มีเนื้อ นะครับเนื้อทอดนะครับทุกคนนะครับ มานะครับเราก็มากินเงาะอันกว่าเอ็มไม่กินเงาะเหรอครับ
ไม่กินจ้ะ
กินเงาะเนาะ งับ เงาะกัน อันนี้โล35ใช่ไหม35 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ 35 บาท
ใช่ โล35 บาท FC นะครับ ก็นั่งมองข้าวครับ ก็ถือว่าใช้เวลาไม่ถึง20 นาทีครับ ก็สำหรับนะครับการย้ายนะครับ ของบ้านน็อกดาวน์เนี่ยไปที่บ้านโนนหอมเนี่ย ตอนนี้นะครับ ก็คือทำเสร็จไปหนึ่งขั้นตอนแล้วนะก็คือ ใช้รถไถเนี่ย ปรับพื้นที่นะครับที่ไปอยู่ นะครับ แต่เผอิญมันเจอช่วงฝนตกครับ ไอตอนที่ปรับดินเสร็จเนี่ยฝนมันตกลงมาครับ มันก็เลยทำให้ เป็นแบบ ดินมันเละอะ FC นะครับ แต่ว่ามันก็เละไม่มากนะ ก็คือถ้าเกิดว่า รอให้แดดมันแรงๆเนี่ยดินมันก็จะแข็งตัวลงใช่ไหม อันนั้นมันก็จะเดินย่ำไปตรงที่ปรับสภาพดินได้ นะครับ ส่วนตรงที่หญ้าขึ้นเนี่ยก็คือเราเอาไว้ตรงทางนะครับผม ก็เดี๋ยวมีการจะเอาดินมาโถม แล้วก็เอาลูกรังมาโถมอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้พา FC ไปดูกันว่า วันนี้ นะครับโนนหอมเนี่ยฝนตกไหมเพราะวันนี้ไม่ได้เข้าไปนะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าไปที่โนนหอมนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะได้เข้าไปนะครับ วันนี้ไปทำธุระกันมานะครับผม ก็จริงๆก็อยากให้ที่อยู่อ่ะมันเสร็จเร็วๆนะครับ ทุกคน นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตามเรื่องน้ำประปาเนาะ นะครับ ด้วยนะครับ แล้วก็มีการขอหม้อไฟนะครับ ต้องดำเนินการขอนะครับ ไม่งั้น มันจะล่าช้านะครับ อันนี้เราก็เลือก ซื้อผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ อันไหนมีผลไม้อันไหนขายเราก็ซื้อครับ นะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราเจอกันคลิปที่ทานข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ